วันนี้พระพุทธไตรรัตนายกหรือหลวงพ่อโต พระประธานแห่งวัดพนัญเชิงวรวิหาร มีอายุครบ เจ็ดร้อย ปี แต่เดิมในสมัยกรุงศรีอยุธยา พระประธานพระองค์นี้มีชื่อเรียกกันแต่โบราณว่า พระพุทธเจ้าพะแนงเชิง ซึ่งถูกสร้างขึ้นก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยาถึง ยี่สิบหก ปี เท่ากับว่าพระพุทธเจ้าพะแนงเชิงองค์นี้ท่านเป็นพยานรู้เห็นความเป็นไปของกรุงศรีอยุธยาตั้งแต่ก่อนสร้างกรุงมาจนถึงการสถาปนาอย่างเป็นทางการ เห็นการเติบโต ความรุ่งเรือง กระทั่งถดถอยสู่การสูญสิ้นอิสรภาพแก่กรุงหงสาวดี ก่อนจะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง ประหนึ่งนกฟินิกซ์ที่ฟื้นชีวิตจากการมอดไหม้ สู่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างถึงขีดสุด และค่อยๆเสื่อมถอยอีกครั้ง จนนำไปสู่การเสียกรุงที่นำพาความพินาศย่อยยับแก่กรุงศรีอยุธยา กล่าวกันว่าพระพุทธเจ้าพะแนงเชิงมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง และด้วยความเก่าแก่ขององค์พระประธานที่มีมาตั้งแต่ก่อนสถาปนากรุง ทำให้วัดพนัญเชิงมีสถานะเป็นพระอารามหลวงสมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นที่เคารพนับถือของชาวพระนคร และมีความสำคัญต่อชุมชนจีนย่านคลองสวนพลูเป็นอย่างมาก และด้วยที่ตั้งของวัดอยู่ตรงจุดสบแม่น้ำที่เรียกกันว่าแยกบางกระจะ ทั้งยังอยู่ใกล้กับสถานีการค้า voc ของฮอลันดา ทำให้มีนักเดินทางชาวต่างชาติ แวะเข้ามาชมพระพุทธเจ้าพะแนงเชิง หลายคนจดบันทึกถึงพระประธานนี้ไว้ ไม่ว่าจะเป็น ชาร์คเดอคูต ไคแบรดเฮกส์ เอนเยเบิร์ตแกมเฟอร์ หรือแม้กระทั่งบาทหลวงชาวฝรั่งเศสในช่วงสงครามเสียกรุงปี สองพันสามร้อยสิบ ในช่วงสงครามคราวเสียกรุงครั้งที่สอง พื้นที่วัดพนัญเชิงกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญในช่วงโค้งสุดท้ายของการปิดล้อมจากกองทัพอังวะ พระราชพงศาวดารกล่าวถึงกองอาสาชาวจีนจากชุมชนคลองสวนพลูตั้งค่ายใหญ่ต่อต้านกองทัพอังวะ เอกสารบาทหลวงฝรั่งเศสเล่าไว้ว่า พวกจีนได้เข้าไปตั้งค่ายในสถานีการค้าของฮอลันดาซึ่งถูกทิ้งร้างไปเนื่องจากบรรดาพ่อค้าดัตช์ได้ถอนตัวออกไปก่อนที่พม่าจะบุกถึงกรุง และขยายพื้นที่ค่ายเข้ามาถึงวัดที่อยู่ใกล้สถานีการค้า voc ซึ่งวัดที่บาทหลวงฝรั่งเศสกล่าวถึงนั้นก็คือวัดพนัญเชิงนั่นเอง ในช่วงเวลาก่อนที่กองทัพอังวะจะขยับเข้าใกล้สู่การประชิดกรุง ค่ายจีนคลองสวนพลูนับเป็นค่ายรอบกรุงที่มีความเข้มแข็งสามารถยืนหยัดต่อสู้ข้าศึกได้ถึงครึ่งเดือน เอกสารบาทหลวงฝรั่งเศสเล่าถึงการต่อสู้ครั้งสุดท้ายว่าพวกจีนชื่อเฮียนเสือถูกกระสุนปืนที่ศีรษะ พวกพม่าจึงตีพวกจีนแตกหนีไป และได้เอาไฟเผาห้างฮอลันดาจนเหลือแต่กำแพง นับได้ว่าค่ายอยุธยารอบนอกกรุงถูกตีแตกพ่ายหมดทุกค่ายทำให้พม่าสามารถเข้าประชิดถึงริมแม่น้ำรอบกรุงล้อมไว้ทุกด้านปิดกั้นโยธาชาวพระนครที่กำลังอดโซไว้แต่เพียงในกำแพงกรุงรอเวลาที่กองทัพพม่าจะทลายกำแพงพระนครเข้าพิชิตกรุงพื้นที่วัดพนัญเชิงก็คงกลายเป็นค่ายพม่ารอเวลาสำหรับการปฏิบัติการในขั้นสุดท้ายต่อไปในห้วงเวลาที่ชะตาของพระนครศรีอยุธยาจะถึงฆาตนี้เองเอกสารคำให้การชาวกรุงเก่าหน้าสุดท้ายได้เล่าถึงลางบอกเหตุอาเพศต่างๆที่เกิดขึ้นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพระนครซึ่งรวมถึงพระพุทธเจ้าพะแนงเชิงไว้ด้วยเอกสารชาวกรุงเก่าเล่าไว้ว่าเมื่อใกล้จะเสียพระนครศรีอยุธยานั้นเกิดลางร้ายต่างๆคือพระพุทธปฏิมากรใหญ่ที่วัดพนัญเชิงมีน้ำพระเนตรไหลเช่นเดียวกับพระพุทธปฏิมาองค์สำคัญอื่นๆในพระนครต่างก็แสดงเหตุวิปริตอาเพศเป็นลางร้ายว่าถึงคราวที่จะสิ้นสุดกรุงก่อนหน้านี้เคยมีบันทึกในพระราชพงศาวดารว่าครั้งหนึ่งสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเมื่อครั้งยังเป็นองค์รัชทายาทเสด็จมานมัสการพระพุทธชินราชที่พิษณุโลกได้ทอดพระเนตรเห็นพระพุทธชินราชมีน้ำพระเนตรไหลออกมาเป็นโลหิตนักวิชาการสันนิษฐานว่าเป็นนัยยะที่แสดงถึงความเป็นเอกราชาของกษัตริย์แคว้นสุโขทัยได้สิ้นสุดลงอย่างสมบูรณ์และอยู่ภายใต้อำนาจของกรุงศรีอยุธยาเชกเช่นเดียวกับที่อยุธยาที่น้ำพระเนตรพระพุทธเจ้าพะแนงเชิงหลั่งออกมาก็เป็นลางบอกเหตุถึงการสิ้นสุดของกรุงศรีอยุธยาเช่นกันในวิกฤตนี้ก็ยังมีเรื่องโชคดีอยู่อย่างหนึ่งว่าแม้พม่าจะเข้ามาตั้งค่ายในพื้นที่วัดพนัญเชิงแต่พวกเขาก็มิได้ทำลายวัดให้ย่อยยับองค์พระพุทธเจ้าพะแนงเชิงจึงอยู่ร่วมเป็นพยานในวันที่กำแพงอันแข็งแกร่งของอยุธยาได้ทลายลงและได้เห็นเปลวเพลิงลุกไหม้แดงฉานกับข้าศึกที่หลั่งไหลเข้าสู่ตัวพระนครอันนำมาสู่ความพินาศย่อยยับของกรุงศรีอยุธยาที่ดำรงความเป็นราชอาณาจักรมาได้ถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี และนี่คือองค์พระพุทธเจ้าพะแนงเชิง หรือพระพุทธไตรรัตนายก หรือหลวงพ่อโตที่เรารู้จักกันดี ซึ่งในวันนี้เป็นวันครบรอบวันเสียกรุงศรีอยุธยา เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แม้จะสิ้นกรุงศรีอยุธยาไปนานแล้ว แต่หลวงพ่อโตแห่งวัดพนัญเชิง ยังคงผ่านกาลเวลามาจนถึง เจ็ดร้อย ปี และยังคงโดดเด่นเป็นเกียรติเป็นศรีของทั้งชาวกรุงเก่าและคนไทยสืบไป